วันนี้แม่จอยมาแปะพิกัดร้านนวดที่สว่างแดนดินค่ะ
ร้านรมย์รัมภานวดเพื่อสุขภาพ
ชาวปวดหลังคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมนะคะ อุ้มลูกเป็นเวลานานๆนะคะ ควรมาเลยค่ะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ คือดีมากๆเลยค่ะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ตัวร้านนะคะอยู่ห่างจากอำเภอสว่างแดนดินนะคะ ประมาณ 12 กิโล บ้านหนองย่างชินนะคะ เป็นร้านที่อยู่ในหมู่บ้านแต่บรรยากาศคือดีมาก ถึงเวลาแล้วนะคะ ก็เข้าไปในร้านกันเลยค่ะ ก่อนจะขึ้นนวดนะคะ พี่เขานะคะ ก็นำชากับน้ำมาเสิร์ฟด้วย ที่ร้านบริการดีมากแล้วที่สำคัญนะคะ ก่อนขึ้นเตียงนะคะ พี่เขาก็มีบริการนะคะ ล้างเท้านะคะ นวดเท้านะคะ ก่อนจะขึ้นเตียงด้วย แม่จอยนะคะ วันนี้นะคะจัดเซต combo เลยค่ะ ทั้งนวดไทย 1 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็นวดอโรมานะคะ ตบท้ายด้วยอบสมุนไพรค่ะสำหรับใครนะคะที่ปวดคอบ่าไหล่นะคะออฟฟิศซินโดรมจ้องหน้าจอเป็นนานๆ
ค่ะ
ปวดไมเกรนหรือว่ามนุษย์แม่แบบแม่จอยนะคะ ที่ต้องอุ้มลูกเป็นเวลานานๆนะคะทำให้ปวดคอปวดบ่าปวดไหล่มีความเครียดต่างๆ
มี
ควรมานวดเลยค่ะ เป็นการนวดอโรมาครั้งแรกของแม่จอยเลยนะคะ รู้สึกว่าสบายมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ผ่อนคลายด้วย ที่ร้านนะคะ นอกจากจะมีนวดอโรมานวดไทยแล้วนะคะ ก็ยังมีบริการนะคะสครับผิวสครับหน้า แล้วก็นวดเท้าด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากมานวดนะคะ แนะนำนะคะว่าโทรจองคิวก่อนนะคะ หลังจากนวดเสร็จนะคะแม่จอยก็เข้าตู้อบสมุนไพรอีก 30 นาทีค่ะ ที่ร้านนะคะเขามีห้องอาบน้ำนะคะ เราสามารถแต่งตัวนะคะที่ร้านได้เลย
เป็นร้านนวดที่บริการดีราคาดีที่แม่จอยอยากแนะนำเลยค่ะ